สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยได้มีโอกาสมาทำกุญแจรีโมทในรถ Honda Accord นะครับ ปีประมาณ 2013 นะครับ ลูกค้ามีกุญแจดอกเดียวนะครับ ไม่สบายใจในการใช้นะครับ อยากจะทำสำรองนะครับ กันหายหมดนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มีระบบ immobilizer นะครับ ถ้ามันหายหมดค่าใช้จ่ายเราจะหมดหลายบาทนะครับ หลังจากที่เราโปรแกรมกุญแจรีโมทเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา test ระบบให้ดูนะครับ อันนี้คือดอกเดิมของลูกค้านะครับ ปลดล็อก กดแช่ไว้นะครับ กระจกรถ ลงด้วยนะครับเนี่ย ปลดล็อก กดล็อกนะครับ กระจกปิดขึ้นเหมือนเดิม นะครับ อันนี้เป็นดอกใหม่ที่เราโปรแกรมเข้าไปนะครับ ทดสอบระบบนะครับ ปลดล็อก กดแช่ กระจกรถนะครับ กดล็อกรถ กระจกขึ้น รีโมทสมบูรณ์ 100%นะครับ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาก็คือเป็นฟังก์ชันค้นหารถนะครับ กดแช่ไว้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันพิเศษนะครับ เปิดท้ายก็ เปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ล็อกรถ ปลดล็อกรถ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนระบบไมโครชิปเสร็จแล้วนะครับ บิด on ลูกกุญแจดับนะครับ สตาร์ทติดสมบูรณ์ 100%นะครับ อันนี้คือดอกใหม่ที่เราโปรแกรมนะครับ ดอกเดิมของลูกค้านะครับ ทดสอบระบบก่อนส่งงานนะครับ สตาร์ทติดเหมือนเดิมนะครับ 100%นะครับ Honda Accord นะครับ ทุกรุ่นทุกปีหรือท่านใดนะครับ สนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมทระบบ immo ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทรมาครับ 0910641601 ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ